กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมากันทะลักก็ต้องมาถาม
โอ้ยฮ้อน
เป็นความฝันของคุณแม่ท่อนเนาะครับเนาะอย่างงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าหลุดอีหลีอยู่ครับท่านผู้ชมหลุด
ฮ้อน
แต่ว่างวดนี้บ่แน่ครับ คุณแม่เพราะว่าเพิ่นจะ
ห ลุดอยู่แต่ว่าหัง องค์สามหน่วยเด้ก็แต่สามว่า
โอ้
องค์บอกว่าองค์สามหน่วยองค์ก็
ตีบ่เป็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตีบ่เป็นฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ต้องมาถามกับคุณแม่ท่อนอีกว่าที่มีตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่คิดว่าน่าจะมีอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมมีอยู่แน่นอนล่ะครับเดี๋ยวถ้าฟังไปพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ฮู้ว่าจะตีที่บ่เป็น องค์สามหน่วย
ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ก็ต้องมาถามกับแม่ท่อนครับเรื่องความฝัน
จ้า อืม
ยินว่าเพิ่นว่าฝันแบบว่าจำได้แม่นว่าสั่นงวดนี้
<laughs>
แต่เก่าฝันมาน่ะบ่ค่อยจำได้ปานใดครับหลังๆมาเพิ่นว่าแต่ว่ามีเมื่อคืนเมื่อก่อนนี่เพิ่นว่าฝันแล้วจำได้แม่นฝันว่าจังได๋ในแม่เว้าสู่ฟังในแม่
ฝันมื้อคืนนี่แหละ
โอ้เมื่อคืนเลยบ่
แม่นตอนก่อนสิแจ้งนั่นล่ะบ่แม่นอันนี้ประมาณ
อืม ครับ
ตีสี่ ตีสี่นั่นล่ะคือฝันเพราะว่าตอนหูเมื่อขึ้นมามันตีสองกว่าก็นอนไปอีกมันก็ยังบ่หลับดีเนาะก็หลับประมาณตีสี่นั่นล่ะคือฝัน
ครับ
ฝันว่าย่าเพิ่นมาฮ้องไห้เพิ่นว่าฮ้องไห้ พอดีเฮ็ดสิเฮ็ดศาลให้เพิ่นนะหม้องสี่แยกนั่นน่ะ
โอ้อยู่สี่แยกกันสร้างที่มีตุ๊กตานี่บ่แม่
แม่น แม่นแม่น บัดนี้ก็มาฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันเพิ่นฮ้องไห้ฮ้องไห้ก็บ่ฮ้องไห้เฮ็ดหยังลูกหลาน ก็มันบ่ทันได้ฮอดเวลาสิเฮ็ดอันนั้นให้ขึ้นเรือนขึ้นหยังให้นั่นนะเฮ็ดอันศาลนั่นเฮ็ดแล้วแล้ว
ครับ
เพิ่นก็ฮ้องไห้ ฮ้องไห้ปรากฏว่าคือจั่งเห็นพี่น้องนั่นหลายคนอยู่ บัดนั้นงูมันเข้ามาในบ้านน่ะหลายหลายงู จักว่างูหยังตัวงูหยัง
เป็นงูพิษบ่แม่
งูตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี มันมีทั้ง งูพิษบ่งูพิษนั่นล่ะมันหลายแต่ว่าเห็นหลายงูน่ะมันหลาย
แต่ว่าหันหลายแห้ง
โอ้ยตอดคนบัดนี้แหละเนาะงูเนาะก็มีแต่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดหลายแฮงหลาย จะได้อย่าตอดเด้อก็เลยแผ่เมตตาให้เพิ่นไปว่าซั่น แผ่เมตตาให้เพิ่นไป
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่อันหนึ่งไปขี่จักรยานมาเพิ่นมาถามหาอันสิซื้อไก่ไก่เป็นโตปิ้งไก่เป็นโตเพิ่นว่า บ่มีขายแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่น บัดนี้บ่พอค้าเพิ่นพาได้ไก่ปิ้งมาบัดนี้ไก่ปิ้งเป็นโตเลยเด้ไก่นั่นปิ้งแล้วเป็นโต
แผ่เครื่องออกซื่อๆนี่ตัวหนึ่ง
แผ่ออกเป็นโตหนึ่งไก่นั่น ก็เลยถามเพิ่นว่าพ่อใหญ่จะซื้อมาหลายปานใดไก่ตัวนี้ ปิ้งมานั่นเพราะว่าอัน140 บาทตัวหนึ่งเพิ่นว่า ไก่ตัวนี้นั่นราคามัน140 บาทเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่นว่า
140 บาท
แม่น
140
อ่า 140 บาท
แต่ว่าที่งูเขามานี่เขามาบ้านอยู่สี่แยกการช่างนั่นบ่แม่ที่บ้านเลขที่308นั่นบ่
ไอ้บ้านเลขที่
เออ 038นั่นบ่
11138
โอ้138เนาะ
138แต่ว่างูนั่นหลายแฮงว่าแม่นอยู่บ้านบ้านมันก็บ่ว่าแม่นบ้านนั่นปานใดนะแต่ว่ามัน
ระวัง
คล้ายๆอะนะแต่ว่าบ่แม่น
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นหลังนั้น
ครับ
แต่ว่ามันเป็นบ้านนั่นล่ะแต่ว่าหั้งบ่คือบ้าน
อืม
มันเป็นเวิ้งเลยเป็นหยังเลยนะเป็นคือจั่ง โล่งเป็นเวิ้งไปสิบ่แม่นคือบ้านคือหยังเป็นเดินเป็นหยังจั่งซี้นะ
อืม
แต่ว่างูนั่นหลายงูขึ้นมาเห็นหัวแหน่เห็นแต่หัวแหน่สองบัดนี้เห็นแต่หัวโผล่หัวขึ้นมาก็มีเห็นลำโตก็มีจั่งซี้นะ เลื้อยว่าซั่นงูนั่น
บ่แม่นเป็นเจ้าที่บ่แม่
จั่งว่า
บ่แม่นลูกหลานเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ด บ้านให้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ถ้าอยากได้บ่จักได้ฟ้าวอยากได้บ่จักเนาะ
ก็แม่นแม่นบ่จักคือก็ว่าวันที่24นี่ล่ะก็เลยสิเฮ็ดทำพิธี อันเอาเพิ่นขึ้นเรือนขึ้นหยังขึ้นบ้านเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว นั่นล่ะ บัดนี้เห็น ไอ้ปลานั่นก็หลายหลายปลาข่อปลาดุกปลาข่อนั่นตัดหัวออกแล้วเรียบร้อยแผ่เฮ็ดเป็นปลาเอือบพร้อมเดะเมื่อคืนนั่นเจ้าของเอาจับใส่ถุงใส่ถุงปลานั่น
มีปลาอีกแล้ว
มีปลาอีกปลาดุกเทิงปลาดุกเทิงปลาข่อปลาดุกอีกตัวหนึ่งส่ำแขนพี่โอ้บ่เห็นเคยเห็นปลาดุกตัวใหญ่ปานแต่ปลาดุกนั่นยังเป็นอยู่แต่ว่าปลาข่อนั่นตาย
ครับ
ปลาข่อนั่นตายเขาตัดหัวตัดหยังแผ่ มันเหี่ยลงในขี้ดินก็หอบใส่ถุงหอบใส่ถุงว่าซั่น
อืม
ปลานั่น ก็เลยว่า เอา840นำแหน่840กับ850
840 850
แม่น เพราะว่าปลามันตายนะปลาก็ตีใส่เป็น 8 140นั่นคือปิ้งไก่พ่อใหญ่อันนั้น
อันตัว 15140นั่นแม่ โอ้ราคาปิ้งไก่
ราคาปิ้งไก่พ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นซื้อมาเพิ่นแต่ว่าก็
อืม
มันก็อยู่ในความฝันอันเดียวนะยังฝันยาวแต่ยัง <laughs> เฮ็ดพ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นได้เพิ่นซื้อปิ้งไก่ตัวหนึ่งเพิ่นมาถามหานั่นล่ะบอกว่าบ่ได้ให้ขายเพิ่นก็บ่ได้ซื้อทางอื่นมาก็เลยถามเพิ่นพ่อใหญ่จะซื้อมาโตละเท่าใดไก่ปิ้ง140
ครับ
บาทเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นว่า140แต่ว่าปลานี่มันก็ แต่ปลาตายปลาตายแน่กับบ่ตายแน่ปลาดุกนั่นบ่ตายแต่ตัวใหญ่แต่ว่าพวกปลาข่อปลาหยังนั่นเขาตัดหัวแผ่แล้วเรียบร้อย ตัวนั้นน่ะ
โอ้แสดงว่าคันแม่มักนี่แม่จะมัก840 850จังซี่บ่ครับ
แม่น 840 850กับนั่นล่ะ 1140นำแน่
อืม
ซื้อ
แต่ว่าคือแม่นี่จะขึ้นจะเลี้ยงเพิ่นวันที่24บ่
วันที่24
บอกง่ายๆตอนนี้แม่นี่ยกศาลไว้แล้ว
ยกไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดพิธีขึ้นให้เพิ่น
อ๋อ
บ่ทันอัญเชิญเพิ่นขึ้นอยู่เรือนอยู่หยัง
แม่นศาลเดียวกันบ่ที่แม่เว้าตอนที่เลี้ยงตรุษจีนว่าเพิ่นเข้าลูกไผ่แม่
เขาลูกไผ่นั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หม้องหันเพิ่นว่าที่ว่าเขานั่นเพิ่นว่าถามว่าเจ้าอยู่ไสอยู่หม้องนี้หม้องนี้เพิ่นว่ากันจูงแขนไปเบิ่งหม้องเพิ่นหม้องเทศให้เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
เป็นหม่องเดียวกันวันสากับหม่องที่เพิ่นที่อยู่คุมื้อนี่
แม่น หม้องเดียวกันหม้องเดียวกันแต่เก่ามันก็มีอยู่ศาลเก่าแต่มันพังศาลเก่าตัวนั้นมันเป็นศาลไม้มันพังพังก็บ่ได้สนใจอันนั้นล่ะ
งวดนั้นเพิ่นที่เขาลูกไผ่แม่เพิ่นบอกตัวใดก็เหรอ
เพิ่นเขียนให้803บ่หรือว่า308นี่
แต่ว่ามันเป็นเลขตัวที่ออกแล้วเนาะแม่เนาะงวดนั้นเนาะ
แม่นแม่นมันออกที่ว่ามันออกไอ้ ออก380บ่380หรือ308ข้างล่าง 3 ข้างล่างมัน3 ข้างล่างมัน 30ข้างล่างมัน30นั่นล่ะ
308ครับ 308 แม่นอยู่ 308 แม่น
เขียนให้นั่นล่ะ
ก็แสดงว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่เนาะจังก็ย้อนเพิ่นอยากได้บ้านเนาะ
ให้โชคอยู่
ก็บ่แน่ครับงวดนี้
ก็
ถ้าเพิ่นอยากได้บ้านอีกเพิ่นอาจจะมาเข้าฝันล่ะอาจจะแม่นซุ่มลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะที่มาได้หลายเนาะแม่เนาะ
แม่นซุมลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะ
ที่เป็นเชื้อสายเพิ่นนั่นล่ะมาแบบว่าคล้ายๆว่าแม่เราตั้งศาลให้แล้วเพียงแต่ว่าสิอัญเชิญขึ้นเลี้ยงอัญเชิญขึ้น
เพราะว่าหม้องหันมันก็เป็นสี่แยกนำแน่นะก็เลย อันนี้ก็บอกเพิ่นว่าคันแม่นอันนี้ก็ให้ผู้ใดเพิ่นมาไหว้มาหยังขอโชคขอลาภก็ให้เพิ่นไปเด้ออย่าแพงอย่าแพงให้เพิ่นเพิ่นมีโชคก็ เพิ่นได้โชคได้หยังเพิ่นก็สิได้มีอยู่มีแนวอยู่แนวกินก็เลยว่าเขาก็สิมาให้กินให้ยาก็ว่าบอกเพิ่นนั่นนะ หม้องหันก็เป็นสี่แยกพอดีนำ
ครับเป็นสี่แยกถนนใหญ่เนาะระหว่างจะไป
เป็นสี่แยกถนนใหญ่
อำเภอเดชกับเขาจังหวัดศรีเกษแล้วเขามาอำเภอกันทรลักษ์ครับผม
เข้า ศรีเกษกันทรลักษ์ เข้ากรุงเทพ
เขาออกกรุงเทพ เอา ก็เป็นอันว่าตัวเลขคุณแม่ชื่นชอบนี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
140แต่ว่าแม่เราว่าเรามักเป็น840หรือว่า 850แล้วก็วันที่24นี่แม่เพิ่นจะเลี้ยง
ค่ะ อ่า
เจ้าที่เจ้าทางตรงหัน
อ่า อ่า
ครั้งหนึ่งตอนช่วงที่ตรุษจีน แม่เราว่าเราเลี้ยงเนาะแม่เลี้ยงเนาะตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นยามมื้อแลงไหว้เพิ่นยามมื้อแลง ไหว้
รถก็หลายแห้งครับท่านผู้ชมขอกราบขอโทษขออภัยเด้อที่มันเสียงดังเนาะแจกเข้ามาเพราะแม่เราขายของอยู่
เทพเจ้า อา อือฮึ อา
หน้าศาลอำเภอกันทรลักษ์ครับผมหน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์
ค่ะ
ก็เป็นอันว่าวันที่24นี่แม่จะขอเป็นการว่าเลี้ยงบ่แม่เลี้ยงอัญเชิญมันขึ้นเลยบ่
ก็อัญเชิญเพิ่นขึ้นบ้านวันที่ 24
ก็บ่แน่เด้เนาะอาจจะมีสิ่งดีๆตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันก็ได้เนาะ
จั่งว่า จั่งว่าหั้นติล่ะ <laughs> เพิ่นเคยให้ก็สิขอเพิ่นนั่นล่ะบอกขอลูกหลานขออัน
เพราะว่ามันเคยให้บ่ล่ะแม่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่น
เออ ก็สิขอโชคขอลาภนำตั่วบาง
<laughs> เอานะครับท่านผู้ชมนะเอาก็ยังที่คุณแม่เพิ่นบอกล่ะครับที่24เพิ่นจะอัญเชิญเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางอยู่สี่แยกครับบ้านเพิ่นอยู่หันอีกหลังหนึ่งซึ่งตอนตรุษจีนนั่นเพิ่นเลี้ยงปรากฏว่าไปลงลูกสะใภ้เพิ่นบอกเป็น308ครับผม3 ตัวตรงเป๊ะเลยแม่เราเคยบอกสู่ฟังอยู่ตอนนั้นลาบัดนี้เพิ่นได้ศาลตั้งศาลเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นจะเพียงแต่ว่าจะเลี้ยงแล้วจะอัญเชิญขึ้นคาถาเบิ่งอีกครับเพราะเที่ยงจะมาติดตามมาถ่ายคลิป
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่าจะไลฟ์สดให้พี่น้องในเบิ่งในชมกันเนาะครับเนาะว่ามื้อนั้นคุณแม่จะมีตัวเลขบอกเพราะเที่ยงมั่นใจแน่นอนว่าต้องมีตัวเลขครับ เด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแน่นอนเนาะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า
ค่ะ
channel ตัวเลขก็มียังคุณแม่บอกล่ะครับ
อืม
140840850ครับผม
อืม
ไปมักตัวใดก็ลองเอาไปจัดเบิ่งเอาเองเนาะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณคุณแม่ท่อนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะคุณแม่นี่ก็90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับท่านผู้ชม 98% ความฝันแม่นี่ แต่ก่อนนี่โอ้ยเลี้ยงกันมา5-6งวดเลยครับเลี้ยงกันมาถือมาเป๊ะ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 เลย
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ธรรมดาครับความฝันมันก็มีพลาดบ้างเนาะถ้างวดนี้บ่แน่ครับอาจจะได้3ตัวตรงๆก็ได้
อืม จ้ะความฝัน อือฮึ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel เนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับรถเสียงดังแห้ง
เอาเสียงดังแรง
พอเที่ยงก็เจ็บคออะไรนี่ <laughs> ไปละครับมันหมานสมุทุกคนเด้อครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ <chuckles>